ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณที่บัตรคิวนะฮะที่ต้องเข้าไปในวิหารนะฮะ อันนี้จะต้องถอดรองเท้าด้วยนะฮะซึ่ง ผมก็ รองเท้า ถุงเท้าฮะ เดี๋ยวเราต้องเสร็จ ตีนเปล่านะฮะเดินเข้าไปข้างในนะฮะ แต่วันนี้ฝนตกนะฮะเสียดายนิดนึงนะฮะก็ อาจจะไม่สามารถเข้าไปชมความสวยงามของพุทธไสยาสน์ได้นะฮะ แต่ว่า เราจะลดความพยายามนะครับเราก็จะไปแอบถ่ายนิดหน่อยนะฮะมาให้กับ แฟนเพจได้ชมนะฮะ ไปไปกันครับ ตอนนี้เราก็ถอดรองเท้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้ามาด้านในนะฮะซึ่ง ด้านหน้านะฮะก็จะมี รูปปั้นพญานาคนะฮะ สามเสียน นะฮะสวยงาม สวยงามมากๆครับ แล้วก็ เราก็จะได้ชมความงาม นะครับความงามของพระพุทธไสยาสน์นะฮะ ซึ่ง ใครที่เกิดวันอังคารนะครับก็แนะนำให้มากราบพระพุทธไสยาสน์นะครับซึ่งเป็นปาง ประจำวันเกิดของคนวันอังคารนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็จะมีการสวด สวดมนต์อยู่นะฮะ เราก็ต้องเบาๆเสียงเบาๆ นะครับเสียงดังไม่ได้ครับเจ้าหน้าที่จะว่าเอา นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ผู้น่ารักของเรานะฮะ เรา เดินแค่รอบๆได้นะครับ แค่นี้ก็เป็นความสุขทางจิตใจอย่างมากแล้วครับ เขาบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับต้องมาที่วัดป่าภูก้อนนะครับ เห็นไหมฮะใครเกิดวันอังคารนี่ต้องมากราบนะฮะเพราะว่าเป็น ปาง ประจำวันเกิด นะครับแต่ว่าที่นี่มีความพิเศษครับ เป็นพุทธไสยาสน์ก็จริงครับ แต่ปรางไม่ใช่ครับ ไม่รู้จะเห็นไหมนะฮะ จะเขียนว่าอันนี้เขาเรียกว่าเป็นปาง อ่า อ่าก็เรียกปางปรินิพพาน นะฮะซึ่ง ท่านจะ หลับตานะฮะแล้วก็ มือนี่จะแบออก นะฮะแสดงถึงความเป็นการดับขันธ์ปรินิพพาน นะฮะที่มีความพิเศษนะฮะ แล้วเขาบอกว่าเป็นหินอ่อนนะฮะที่มาจากประเทศ อิตาลีนะฮะ มีความยาวประมาณโอ้ นี่ฮะ ยี่สิบเมตรนะฮะ ใช้หิน แกะสลักนะฮะสี่สิบสามก้อนนะฮะแล้วที่นี่นะฮะใช้เวลาสร้างถึงหกปีนะฮะ ซึ่งเป็นความมหัศจรรย์มากนะฮะ ซึ่ง การท่องเที่ยวประเทศไทยนะฮะบอกว่าที่นี่เป็น Amazing Thailand ของจังหวัดอุดรธานีนะฮะ ใช่ไหมครับ นี่ครับมีความการันตีจากเจ้าหน้าที่นะครับสวัสดีครับ อันนี้อยู่ในเพจอุตสาหกรรมบริการกับอาจารย์ Ramnarong นะครับ ก็วันนี้พานักศึกษามาชมนะฮะแต่ในช่วงโควิดนะฮะก็จะ อาจจะขลุกขลักนิดนึงนะฮะแล้วก็ฝนตกด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็น น้ำมนต์แห่งความศักดิ์สิทธิ์เนาะ นะฮะที่หลั่งไหลมาวันนี้ดีครับผมว่าไม่ชอบความร้อนครับแต่ว่าเย็นๆสบายๆ นะฮะ เสียงดังไม่ได้ครับเขาก็สวดมนต์กันอยู่ น่าจะชมรอบๆนะฮะเดี๋ยวพาไปชมรอบๆรอบๆก็จะมี พุทธรูปนะฮะ อ่า อ่าพระสารีบุตรนะฮะ นี่ฮะ พุทธรูปพระสารีบุตร นะฮะ อยู่รอบนอก ซึ่งรอบนอกก็มีความสวยสดงดงาม ไม่แพ้กัน นะฮะ ก็จะมี อ่าคนที่นี่ก็จะเป็น พุทธสถานที่สามารถที่จะมาปฏิบัติธรรมนะฮะมา ในเรื่องของการ เจริญศีลภาวนา นะฮะ นี่ฮะนี่บริเวณที่เป็นเขาบอกว่าเป็น ที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุนะบริเวณเศียรขององค์พระ นะฮะ ซึ่งวันนี้ถึงแม้ว่าฝนจะตกนะฮะแต่ว่ามีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นครับเพราะว่าเป็นทะเลหมอกครับผม ก็ทริปนี้นะฮะก็จะมีไปที่อีกหลายที่นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะจบทริปที่นี่นะฮะด้วยความ มหัศจรรย์ของ องค์พระด้านใน นะฮะ อีกครั้งหนึ่ง นะฮะ ครับก็พอเดินมารอบๆนะฮะเจ้าหน้าที่เขาก็จะขอบัตรคิวคืนนะฮะที่นี่ก็จะประมาณ หนึ่ง หนึ่งรอบประมาณสิบคน
ใช่สิบห้า
สิบห้า สิบห้าคนนะครับหนึ่งรอบประมาณสิบห้าคนนะให้มีความแออัดมากนี่ก็จะเป็นเรื่องของการ จัดจัดการนักท่องเที่ยวได้ดีมากอีกอย่างหนึ่งนะฮะของบริเวณ วัดแห่งนี้นะฮะ นะฮะ เรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยแล้ว
โอเคนะฮะเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวลงเวลา
ลงเวลาออกให้เราจะมีเจ้าหน้าที่ลงเวลาเข้าลงเวลาออกแล้วอย่าลืมนะฮะต้อง เช็คอินนะฮะแอปไทยชนะด้วยนะครับ โอเค นะฮะวันนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ นะฮะ กับความสวยงามของวัดป่าภูก้อนนะครับ จังหวัดอุดรธานี นะฮะแล้ววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน นะฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับทริปต่อไปนะอุตสาหกรรมบริการกับอาจารย์ Ramnarong ขอไปก่อนครับบ๊ายบายครับ ครับที่ได้ยินเสียงอยู่เมื่อสักครู่นี้นะฮะตอนแรกเข้าใจว่าเป็นมีพระนะฮะกำลังสวดมนต์อยู่จริงๆแล้วเขาเปิดเทปนะฮะผมนะฮะแล้วก็ ที่นี่นะฮะเขาก็จะ ไม่อนุญาตให้ให้ก้มกราบนะฮะเนื่องจากว่าพื้นเนี่ยมันก็อาจจะสกปรกนะฮะก็ให้ยืนยืนกราบได้ก็จะมีป้ายติดไว้ว่า อ่าห้ามก้มกราบนะฮะเพราะว่าพื้นสกปรกแล้วก็มือเราก็ต้องแบที่พื้นใช่ไหมครับก็อาจจะสกปรกอันนี้ก็เป็นเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวผมว่าดีครับผมดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ